อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับ เป็นไม้มะม่วงนะครับ ไม้มะม่วงตายหมาดนั่นเอง <laughs> โอเค 1 2 3นี่เข้าไปแบบนิ่มๆเลย สวัสดีครับอยู่กับรีวิวสัมปะปีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไร้สายขนาด 8 นิ้วของ CANLIDI ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้รีวิวขนาด 12 นิ้วไปแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ มาพร้อมแบตใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ในราคา 1,445 บาท โอ้ ผมก็ว่าคุ้มเลย สุดยอดไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้คุ้มแน่นอน ต่อมาเขาก็ออกมารุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นขนาด 8 นิ้วนี่ ตัวนี้เลยครับ นี่ผมซื้อมาเฉพาะตัวเครื่องเปล่านะครับ ราคาอยู่ที่ 722 บาทนะครับ ถ้ารวมชุดตัวนี้เลยนะครับ แบต capacity 9,000 มิลลิแอมเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 1,256 บาท โอ้ ราคานี้เร้าใจแน่นอนนะครับ ตัวที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็นขนาด8 นิ้วนะครับ มาดูตัวเครื่องกัน ผมลืมบอกไปว่ามีอะไรมาบ้างนะ ก็มีตัวเครื่องโซ่ 2 เส้น บาร์ 8 นิ้ว 1 อัน อันนี้เป็นกาดบางใบนะครับ ก็เป็นโลหะนะตัวนี้นะ ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แจ่มไปเลยใบคู่มือก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวเครื่องกัน นี่สีดำแดง อันนี้เป็นพลาสติกฝาครอบโซ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกบาร์โซ่ ตัวนี้เป็นที่ปรับโซ่นะครับ ตัวนี้มาใหม่ละ ถ้าไปเครื่องหมายลบจะเป็นการหย่อนโซ่ เครื่องหมายบวกจะเป็นการตึงโซ่นั่นเอง มาดูด้านบน ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเป็นที่ใส่น้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่นั่นเอง ปุ่มใสๆนะครับ เอาไว้แยกน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะไม่ออโต้นะครับ น้ำมันหล่อโซ่นะ อันนี้ไว้แยก เวลาต้องการเอาน้ำมันหล่อโซ่ไปเลี้ยงโซ่นะครับ แยกตรงนี้ นี่มีมาให้แล้วนะครับ วัสดุการประกอบก็ถือว่าโอเคนะ ผมดูแล้วไม่กองแกง พลาสติกก็ใช้ได้ ที่เห็นเป็นสีดำนี้ก็จะเป็นยางนะ เป็นยางเกือบจะทั้งหมดเลย ด้ามจับก็เนี่ยกระชับรับมือ ตัวนี้ก็จะมีที่กันไม้นะ ป้องกันการกระแทก มาใส่มือเรา โอ้ใช้ได้นะ CANLIDI ข้อมูลตัวเครื่องไม่มีนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเขาเพิ่งวางจำหน่ายนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะให้ไว้นะครับ ที่คอมเมนต์ สำหรับข้อมูลไม่มีจริงๆ มอเตอร์ก็น่าจะเป็น brushless motor นะ นี่ CANLIDI ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศมาดูไกสวิตช์กัน ตัวนี้ก็ล็อกอยู่ ก็มี safety มาให้ กด safety กดนี่ก็ใช้ได้ละแบบนี้นะครับ การใช้งาน แบบนี้เลย ด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่สำหรับเซตนี้ไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ 722 บาท ผมก็ยืมแบตเตอรี่ของขนาด 12 นิ้วมาใช้ก่อน ก็เป็นแบต 15 เซลล์ เป็นแบต 21700 นะครับ ความจุอยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมป์ราคาก็ประมาณ 600 ประมาณนี้แหละ สามารถเข้าไปเช็คราคาได้นะครับ ผมก็ว่าคุ้มนะ แบตตัวนี้ เนี่ยมีที่เช็คสถานะแบตเตอรี่ให้ด้วยเนี่ย โอเค ลองใส่ดู ยังไม่ได้ประกอบให้ดูเลยนะใส่แบตก่อน <laughs> ผมนี่ใจร้อนนี่ผมอยากให้ดูตรงนี้กดดูนะครับ มีจอมาให้ด้วย นี่ มีจอแสดงสถานะของแบตเตอรี่ตอนนี้มี 100% เยี่ยมไหมเยี่ยมเลยนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคถอดแบตก่อน ปึ๊บแบบนี้ ใส่บาโซ่ก่อนหมุนตัวนี้นะครับออกก่อนตัวนี้เป็นที่ล็อกบาโซ่นั่นเองปึ๊บแบบนี้ฝาครอบโซ่ตัวนี้ก็จะเป็นกระเดื่อง เป็นหมุดนะครับเอาไว้ยึดตัวนี้เวลาเราใส่ก็เข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใส่โซ่ก่อนการใส่โซ่ แต่นี้เนาะโซ่จะวิ่งไปลักษณะแบบนี้ครับเราก็เอาคมไว้ด้านนี้ พอดีไม่มีเครื่องหมายให้ดูเนาะ โอเคใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับค่อยๆลูดการใส่ก็ผู้ชมอาจจะงงนิดนึงผมเอาไว้ด้านนี้ก็แล้วกันการใส่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ขยับขยับนิดนึง นี่ ตรงนี้ไม่ตรงเราต้องจัดให้ตรงนะครับ ขยับนิดนึง มัน นี่เข้าแล้วนะครับทีนี้เราก็กดไว้ เราก็หาอะไรมาลองตรงนี้นะครับเพราะว่ามันดึงดังนั่นเอง <laughs> กระเดื่องเนาะ <laughs> โอเค นี่นะครับวางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เราก็ใส่ฝาครอบโซ่เข้าไป แกนตรงนี้นะครับให้ตรงจุดนี้ดูตรงนี้ เราก็เล็งๆได้นะครับ ยังไม่ตรงผมเล็งก่อน หมุดมันเลื่อนมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ผมใส่ไม่ตรงเอง โอเคตรงละ ถ้าหากว่าไม่ตรงเราก็เลื่อนได้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่แกนใส่ตัวล็อกบาโซ่ อย่าเพิ่งตึงสิ ให้หย่อนหย่อนนิดนึง สำหรับตัวนี้นะครับหย่อนนะแล้วก็เลื่อนมาทางเครื่องหมายบวกนะครับ เห็นไหม เนี่ยเป๊ะแบบนี้ หย่อนไปอีก โอเคได้ที่แล้วก็ล็อก ทำการทดสอบนะครับ ว่าตกร่องหรือเปล่า ใช้ได้นะครับ ถ้าหย่อนแล้วก็ อันนี้หย่อนเนาะ ปรับอีกนิดนึง หมุนมาทางเครื่องหมายบวกนะครับ ล็อกเลยครับใช้ได้ละก็ใส่ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ก่อนก็แล้วกัน ก็แบบนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่ก่อนการใช้งาน หมุนออกเลยครับ น้ำมันผมก็ได้เตรียมมาแล้ว ตรงนี้มีที่ดูระดับด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ เห็นไหมครับขึ้นละ โอเค เอาระดับนี้ก่อน โอ้โห ผมนี่ลืมไปเลย <laughs> กาดบังใบนั่นเอง อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ใส่กาดบังใบใหม่ ตรงนี้นะครับ ผมนี่ลืมไปเลย ใส่ตรงนี้นะครับ สกรู2ตัว สกรู2ตัว แล้วก็ถอดออกแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ถอดออกก่อนนะครับ ของใหม่นะครับ ขนาดทางร้านยังไม่มีข้อมูลให้เลยนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ารอบมอเตอร์เท่าไหร่ ถ้ามีมาผมจะ ตอบคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ให้รูตรงกันนะครับ ทำการใส่เลยครับ หมุนเลย ก็พอตึงๆครับ โอเค ใส่อีกตัวหนึ่ง โอเค ก็เป็นอันเสร็จละสำหรับกาดนะครับ ตัวนี้ป้องกันมือเราไปโดนนั่นเอง โอ้ ผมว่า แปลกๆนะ ปกติก็จะเป็นกาดบางใบที่เป็นพลาสติกนะ แต่ผมว่ารุ่นนี้น่าจะออกแบบมาดีมากๆเลย เวลาเราตัดลงไปเนี่ย ก็จะไปตามร่องไม้เลยปึ๊บลงไปแบบนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีเกียร์1เกียร์2นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู โอ้โห แบตมี 100% ตอนนี้นะ โอเค ฟังเสียงอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เสียงนี้เร้าใจมากเลย จะใช้งานได้ดีแค่ไหน ไปทดลองการใช้งานกันเลยครับ ครับ ทีนี้เราก็มาทดลองใช้งานกัน ก่อนการตัดไม้ผมแนะนำให้กดน้ำมันเลี้ยงโซ่ก่อนนะครับ กดตรงนี้เลย เอาสัก 7-8 ทีก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีนี้เรามาดูกันว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกไหม เอาตรงนี้นะครับ กล่องตรงนี้ เห็นไหมครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ออกแสดงว่าตัดได้แล้วเนี่ย เห็นไหมน้ำมันเลี้ยงโซ่ <laughs> work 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 รุ่นนี้ไม่อัตโนมัตินะ เราต้องแบบ manual <laughs> ตรงนี้เป็นไม้ต้นตะเคาะนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ เดี๋ยววัดให้ดู ประมาณ 4 นิ้วนะครับ เป็นไม้เนื้อเหนียว ใช้ได้นะครับ เอาตรงนี้เลยนะอ้าว 1 2 3โอ้โห ความแรงมอเตอร์ ใช้ได้นะครับ ดูขี้เลื่อยครับ ดูขี้เลื่อย ด้านล่างด้วยนะครับ ใช้มือเดียวนะครับเนี่ย เรียบร้อย โอ้โห ความแรงของมอเตอร์เนี่ยผมว่าสุดยอดเลยนะ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3ดูกาดบางใบนะครับ กาดบางใบ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ สามารถลงเข้าไปร่องไม้ได้เลย นี่ถ้าเป็นพลาสติกจะค้างนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยจะค้างอยู่ข้างบนนี้ ตรงนี้ป้องกันมือเราไปโดนนั่นเอง นะครับดูด้านล่าง ขี้เลื่อยออกเนี่ยผมว่าไม่มีติดเลยนะ ป้องกันแบบว่าโซ่หลุดอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะผมว่าออกแบบมาใช้ได้เลยต่อมาผมทดลองตัดไม้ยูคาบ้างตรงนี้ไม่ใช่ไม้เนื้อสดนะอันนี้ตัดไว้ประมาณสัก 3-4 เดือนละ เป็นไม้เกือบเนื้อแห้งอ่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ4 นิ้วครึ่งนะครับลองดู นี้เสร็จแล้ว ขยับมานิดนึง ลองดูนะครับไม้ยูคาลิปตัสโดยใช้เลื่อยโซ่ไร้สายของ CANLIDI ราคา700กว่าบาท 1 2 3ว้าวเป็นอะไรที่สุดยอดเลย ความแรงเนี่ย ฟังเสียงมอเตอร์ด้วยนะครับ ฟืบเรียบร้อยโอ้โหตัดท่อนฟืนท่อนอะไรเงี้ยสบายเลยไม้รอบบ้านเนี่ยเตียน <laughs> ลองดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ดูขี้เลื่อยครับ ไปแบบนิ่มๆเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แรงกดอะไรเยอะแยะ เรียบร้อยรู้สึกว่ามันน้อยไปผมจะทดสอบแบบ over spec นะครับอันนี้เป็นไม้มะม่วงนะครับเป็นไม้เกือบเนื้อแห้งละลองดูเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางที่วัดได้8 นิ้วครึ่ง ตรงนี้ผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อน โอเค อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับความจริงผมก็ไม่อยากแนะนำเพราะว่ามัน overload นะครับลองดูนะครับเป็นไม้มะม่วงนะครับไม้มะม่วงตายหมาดนั่นเอง <laughs> โอเค 1 2 3นี่เข้าไปแบบนิ่มๆเลย ใช้ได้นะ ดูแต่ผมต้องออกแรงกดนิดนึงนะครับ นี่ใช้ได้ไหม กินแบบนิ่มๆเลยอะ เราต้องออกแรงกดนิดนึงนะ เรียบร้อยโอ้โหผมเนี่ยทดสอบโคตรโหดเลย <laughs> ดูไม้มะม่วงครับตัดได้แบบไม่เหลือเลยอยู่ใช้ได้นะครับมอเตอร์ร้อนไหม มอเตอร์ไม่ได้ร้อนนะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นน่าจะเป็น brushless motor นั่นเอง แต่ผมว่าน่าจะใช้ตัวใหญ่ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูจะได้เบาแรงของเรานั่นเองตอนนี้ราคา 1,445 บาทผมมี2ตัวแล้วลองดูนะครับ เอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลยนะครับ1 2 3ดูสิครับความง่าย คือผมไม่ได้กดเยอะนะ ปล่อยเขากินไปเรื่อยๆครับเนี่ย รู้สึกว่าจะง่ายกว่านะครับ บาร์12 นิ้วเนี่ยตัดไม้ใหญ่ท่อนใหญ่ได้นะครับ ว้าวดูสิครับดูสิครับ เมียใช้ไปตัดฟืนนะไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องมือดีๆไว้ใช้งาน <laughs> โอ้ยเป็นอะไรที่ง่ายเลย โอเคก็ถือว่าใช้ได้ดีตัวนี้นะครับ 1,445 บาท ถ้าเป็นตัวนี้ 1,256 บาทนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันครับอ่ะลืมไปว่าหนักเท่าไหร่เดี๋ยวผมชั่งให้ดู ใช้งานเสร็จมาชั่งให้ดูนะครับน้ำหนักที่ชั่งได้ 2.5 กิโลกรัมว้าวผมว่าพอดีพอดีนะครับก็เป็นแบบรุ่นกลางๆนะไม่ใช่รุ่นเล็กมากนะครับ8 นิ้วนี่ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ทีนี้เราก็มาสรุปกันนะครับผมก็ว่าน่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยสำหรับเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไร้สายของ CANLIDI รุ่น 8 นิ้วนี่นะครับ แรงจัดประหยัดตังค์ด้วยนะครับราคา 1,256 บาทเท่านั้นเองอันนี้หมายถึงตัวนี้นะครับถ้าซื้อตัวเปล่าราคาอยู่ที่722 บาทเท่านั้นเองนะครับได้แบบนี้มาเลยแต่แบตไม่ได้นะครับโอเคนี่ครับแรงไม่แรงการระบายความร้อนเนี่ยเยี่ยมเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตรงนี้นะครับการระบายความร้อนของมอเตอร์ ลมแรงเลยนะครับ1 2 3 <laughs> เป็นการระบายความร้อนที่ว่าเยี่ยมไปเลยผมก็มี2ตัวแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราใช้ไปใช้ไปตัดเพลินนะครับ อย่าลืมกดน้ำมันเลี้ยงโซ่ด้วยนะครับอันนี้ตรงนี้นะครับเราก็กดเป็นระยะระยะนะครับแต่สำหรับตัวนี้เขาเป็นแบบออกออโต้เลยนะครับตัวนี้นะ ก็คือเขาทำมาให้แล้วแต่ตัวนี้ต้องเป็นแมนนวลนะครับก็ผมว่าน่าใช้เลยนะครับทั้งคู่เลยถ้าท่านใดที่สนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่มีสเปคแต่เราก็ใช้ได้ครับ